สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะ นำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าทอยกดอกสวยๆเป็นลายมงคลนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้า ลายมงคลนะคะเป็นผ้า6ตะกอค่ะ เป็นผ้า ลายมงคลนะคะลายใบโพค่ะมีช้างนะคะ มีหน้านางชายครุยทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะลายลูกแก้วค่ะ นี่ เชิงผ้าด้านบนนะคะ นี่ค่ะลายใบโพค่ะ ต้นโพ ลายต้นโพนะคะ เป็นลายต้นโพสวยๆแบบนี้ค่ะ ช้างนะคะช้างทรงช้างแปลกแบบนี้นะคะ เชิงล่างค่ะ ชายผ้าด้านล่างนะคะ ผ้า6ตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะลายต้นโพค่ะ3,600 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะ สวยแปลกนะคะลายนี้ไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อยได้มานำมายกเลยนะคะลายนี้นะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะมังกรคาบแก้วค่ะผืนนี้มังกรคาบแก้วนะคะ นี่ค่ะมังกรคาบแก้วค่ะ หน้านางนะคะหน้านางชายครุยค่ะ เชิงล่างค่ะ มังกรคาบแก้วสวยๆนะคะ ลายอลังมากค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ 3,500 บาทค่ะ 3,500 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ บางลายก็มาบ่อยๆนะคะบางลายก็นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้ผ้าหกตะโกนะคะช้างชูธงค่ะปราสาทแล้วม้าและก็ฉัตรนะคะส่วนใหญ่คนขายจะชอบเรียกลายช้างชูธง แต่บางท่านจะเรียกช้างม้านะคะ เป็นผ้าหกตะกอโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยแล้วก็สอดริมบนล่างด้วยค่ะผืนนี้โทสอดริมบนล่างนะคะด้านบนเป็นแบบนี้ค่ะท้องผ้าเป็นสีออก ฟ้าเข้มนะคะ นี่ค่ะช้างชูธงหน้านางสวย นะคะผืนนี้หน้านางสวย ชายผ้าด้านล่างนะคะ สีฟ้าข้างล่างเป็นแบบนี้นะคะจืดกว่ากันนิดหนึ่งตรงกลางเหมือนสไลด์สีนะคะ ผ้าสอดริมบนล่างค่ะ ช้างชูธงนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,800 บาทอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นี่ค่ะช้างชูธงนะคะ6ตะกอสวยๆค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 3,800 บาทค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮล6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยนะคะโฮลเชิงช้างสอดริมบนล่างค่ะ ผ้า ทอสอดริมบนล่างนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ โฮลเชิงช้างนะคะ เชิงล่างค่ะ ช้างน่ารักนะคะช้างน้อยน่ารักค่ะ โฮเชิงช้าง 6 ตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ สอดริมบนล่าง 3,800 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหม 6 ตะกอนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า 6 ตะกอนะคะโฮปรอกค่ะ เชิงล่างเชิงเดียวมีหน้านางชายครุยนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ นี่ค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ 6 ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้ 2 เมตร บวกลบนิดๆนะคะ ราคาพิเศษค่ะ 3,700 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้โฮปรอกสวยนะคะ เนื้อสวยมากๆนะคะ แต่ผืนเล็กนิดนึงค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ